คนมือนีก็เป็นอีกหนึ่งทีว่าเขาจะต้องได้ออกงานงานทีมเนาะกับทีมงานสองคนเซนเคยเซนเก่าทุกคนและมือนีก็จะพาทุกคนไปเบื้องบรรยากาศเบื้องหลังภายในงานเนาะว่างานมือนีเพิ่นจัดแบบใดเนาะและเฉพาะงานมือนีแม่นจัดอยู่ที่บ้านหน้าเล็กเมืองตะแคงสารวัลเขาเดอก็ถือว่าเป็นงานอยู่ที่เมืองสารวัลของอเขาเองเนาะ เนะทุกคนสําหรับมือนี้กาเป็นอีกงานหนึ่งที่ว่าแมนเคยเป็นคนทั้งแข็งเสี่ยงขวงเนาะและกกาไพ่แมนเป็นคนแข็งสารวันเฮากาถชื่อว่าคล้องหักกันมากกาหลายปีเนาะจึงจะได้มาแต่งงานกันในมือนี้และมือนี้เขาเองก็จะพาเพื่อนๆแต่ท่านผู้ชมเนาะไปเบิ้งบรรยากาศว่าภายในงานจะเป็นอะไรเนาะแต่ว่าจะมีการ ลัดวักลัดตอนไปนํำเลยทุกคนเลยเพราะว่าเขาเองกะขอนขางที่จะอตอนได้กเก็บผาพในแต่ละมุมนอแหละกะมุ่มหนึ่งกะตองได้เอาเบื้องหลังมาให้ทุกคนเด็พึงน้ำกันเนาะพันสันเขาไปติดตามหาสชมกับทีมงานของเขากันเลยเนาะไปเลยทุกคน Sangkang ayuwatanang kehidupannya, wanima nusaranang ketami. Sangkang ayuwatanang kehidupannya, wanima nusaranang ketami. Sangkang ayuwatanang kehidupannya, wanima